ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวจ้าพ้อกับข่อยอีกแล้ว Happy ลาวใต้ไทยสาละวัน มื้อนี้ข่อยอยู่ไสฮู้บ่ ให้เบิ่งก็ได้ ยามมื้อเช้า แทนแทนแทน ไป สิพาไปตลาดตอกหม้อ ฮู้บ่คนอาจสิ อึกกระทึกคึกโครมหรือตะพึดตะพือพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน อยู่ตลาดตอกหม้อเนาะ ไปพ้อข่อยอยู่ตลาดเด้อพี่น้อง เสาชิงช้า เสาชิงช้า เบิ่งหลายๆคนก็ ต้องการเข้ามาหม้องนี้อีหลีเด้อพี่น้อง ข่อยโชคดีอีหลีที่ข่อยได้อยู่ในนี่ ไปพ้อกันอยู่ตลาดเด้อ ไปพ้อข่อยอยู่ตลาดตอกหม้อ หม้อตรุษจีนแล้ว หม้อตรุษจีนแล้วคนอาจสิหลายเลยพี่น้อง ไป บ่เว้าหลายยายห่างลุย พี่น้อง ถ้าข่อยเข้าไปตลาดข่อยอาจสิบ่ได้จ่มบ่ได้ปากอีหยังเด้อพี่น้องกะสิถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งในตลาดตอกหม้อว่าสิ อึกกระทึกคึกโครมจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะไป ไปเลย
ขนมไหมคะสวัสดีค่ะ
เอาฟักทอง
ค่ะ ฟักทองหนึ่งชุดเอาเครื่องไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เอาฟักทองแล้วก็กล้วย ค่ะ
เอาน้ำตาลมะพร้าวไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
ขนมไหมคะพี่ ค่ะสี่สิบบาท พี่รับหนมไหมคะพี่ ค่ะค่ะ
ค่ะ กล้วย คนหลายหลาย เอาอยู่นี่ก็มีบักอือเอาถั่ว เอาถั่วต้ม ซาวบาท บักอือขายเปี้ยงจักบาท เอา เอาบักอือเปียงหนึ่ง ควนตรวจตรวจเลย เอาถั่วซาวบาท บักอือเปียงหนึ่ง อันนี้ไข่อิหยังนี่ ไข่เขาบ่ จ้า ตีนไก่ ข่อยพ้อเจ้ข่อย พ้อเจ้ข่อย ซอยเลาถือของก่อน คนหลายหม้องไปก็บ่มี อาหารบ้านเรา เดี๋ยวซอยเจ้ถือของก่อนเด้อ ซอยเจ้ซื้อของก่อน ไปพ้อกันอยู่เรือน พี่น้อง ข่อยมาแต่ตลาดแล้วแต่ว่าตอนนี้ข่อยสิไปซื้อลูกบิดประตูเด้อวันนี้พี่น้อง ลูกบิด ลูกบิดประตูอยู่คลองถมนี่ไปเบิ่งนำกัน สิไปเปลี่ยนลูกบิดเด้อ ข่อยอยู่ห้านลูกบิดประตูแล้วซื้อลูกบิดก่อน
เอาอะไร
เฮียเอาลูกบิดประตูที่แบบถูกที่สุดอะไปใส่ห้องน้ำ ค่ะแต่ว่าเราอยากได้แบบถูกที่สุดเพราะว่ามันลูกบิดเราอ่ะมันจะโดนน้ำตลอดเวลาเราก็เลยไม่อยากได้แบบแพงอะค่ะ
อ่าใช้กี่ตัว
ตัวเดียวค่ะ
ที่ตัวเขาเท่าไหร่
อันนี้ถูกสุดใช่ไหมคะ
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท อันนี้ถูกสุดเก้าสิบบาทเนื่องจากว่าห้องน้ำเรามันโดนน้ำตลอดเราเลยไม่อยากใช้ของแพง แต่ว่าก็ใช้ได้ประมาณ สี่ห้าเดือนนะเนาะเฮีย
ใช่ได้เป็นปีนะ
ประมาณนี้อะค่ะ ค่ะเป็นปีแต่ว่าไอ้พวกสนิมอะมันจะมันจะเกาะแล้วมันจะแบบร่อนก่อนไง
ลองก็ลองข้างใน
ใช่ค่ะ
นี่ฝายำติดน้ำได้เยอะกว่า
ค่ะค่ะ ค่ะเอาอันนี้แหละค่ะเฮีย เก้าสิบนะคะ ค่ะเก้าสิบบาท
ห้องน้ำไม่ได้ใส่กุญแจนะ
ไม่ไม่ใส่ค่ะ เก้าสิบ เก้าสิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว ลูกบิดประตู เก้าสิบบาท ขออนุญาตเว้าไทยเด้อพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่เฮือนว่าข่อยสิเฮ็ดได้บ่ไปเปลี่ยนซื้ออยู่คลองถม คลิปข่อยทักษะสาระประโยชน์ บ่มีคือเก่ามื้อนี้ข่อยสิเปลี่ยน ลูกบิดประตูห้องน้ำ <laughs> มาเบิ่งนำกันพี่น้องอ้าวพี่น้องฝนตก มึงแน่ มันสิเออคืออยู่เด้อพี่น้องเพราะว่าฝนตก ลูกบิด ข่อยสิเปลี่ยน มาเบิ่งนำกันว่าข่อยสิเฮ็ดเป็นบ่เป็นแรงใจให้เด้อถ้ามีเราต้องหมุนตัวนี้ออกก่อน เว้ย เหงื่อ โอ้พี่น้อง มุนแอบแยบเลย อันนี้ตัวใหม่ ฟ้าเหือข่อย อันนี้ตัวใหม่เด้อข่อยสิใส่ ข่อยใส่ตัวใหม่บัดนี้ ว้าเหือ เรียบร้อย ปลาเถื่อ อันนี้กุญแจออกไปแล้วฮ่าเหือข่อย อืม เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมือมือหลังข่อยสิเปลี่ยนอันนี้ เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ มันบดหน้ามันบ่ลงแล้ว กะขอบคุณเด้อพี่น้องขอบ คุณที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามเฮ็ดแล้วแล้วล่ะขอบคุณอีหลีที่เป็นแรงใจให้ข่อยเด้อพี่น้องคนไทยเพิ่นสอนเนาะเว้าความจริงเป็นสิ่งที่บ่ผิดแต่เฮาก็ต้องเว้าในสิ่งที่เหมาะที่ควรเฮาบ่ได้ไปเว้าทั่วทีปทั่วแดนเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งหนึ่งอีกที่ทางฝรั่งเพิ่นสอนเพิ่นบอกว่าบ่มีงานใดต่ำ แม้นสิงานเฮ็ดเวียกล้างห้องน้ำหรืออีหยังก็เป็นงานที่สูงส่งที่สุดแล้วฝรั่งเพิ่นสอนที่ข่อยได้เรียนรู้ได้เบิ่งจากพี่น้อง ไทยอีสานเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเนาะเพิ่นสอนมาดีอีหลีคำสอนพวกนี้มันก็รู้สึกว่าข่อยก็ภูมิใจในอีกระดับหนึ่งที่ข่อยได้มีโอกาสได้เรียนรู้ในสิ่งที่ข่อยก็บ่ทันได้เคยรู้เคยเห็นข่อยบ่แม่นคนเก่งแต่ข่อยได้มีโอกาสข่อยโชคดีที่ข่อยได้เรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้นะผู้ใดก็เฮ็ดได้พี่น้องผู้ใดก็เฮ็ดได้แต่ในเมื่อว่าผู้ใดก็เฮ็ดได้ข่อยก็เลยอยากลองเฮ็ดคือกันข่อยบ่ได้อวดว่าข่อยเก่งหรืออีหยังเด้อพี่น้องก็ขอบคุณอีหลีที่มาเป็นแรงเอิกแรงใจให้ข่อยเบิ่งก็ได้เหือข่อยแตกซักๆอยู่ที่ได้มาเรียนรู้ในสังคมไทยข่อยรู้สึกว่าข่อยโชคดีและภูมิใจที่สุดในตัวเองนี่คือโอกาสข่อยบ่แม่นยูทูบเบอร์เด้อพี่น้องนี่คือโอกาสสำหรับข่อยข่อยได้เรียนรู้ถือว่าข่อยโชคดีที่สุดดีใจหลายที่พ่อแม่อ้ายเอื้อน้องเขามาเป็นแรงเอิกแรงใจให้ข่อยหลายหลายเว้าความจริงมันเป็นสิ่งที่บ่ผิดเด้ออีหลาเพิ่นเพิ่นสอนมาเนาะเพิ่นบอกว่าแต่สิ่งที่ผิดคือคนที่บ่ฮักความจริงเพิ่นว่าอันนี้ข่อยรู้สึกว่า ข่อยได้คำสอนนี่แบบได้แง่คิดหลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วเด้อพี่น้องแล้วข่อย Happy ลาวใต้ไทยสาละวันเด้อไปแล้วเด้อพี่น้องขอบคุณอีหลีที่เขามาเบิงเขามาเป็นแรงใจให้ข่อยข่อยบ่มีสาระทักษะและประโยชน์อีหยังแต่พ่อแม่อ้ายเอ้ยน้องลุงๆป้าๆเพิ่นก็มาเป็นแรงเอิกแรงใจให้ข่อยไปแล้วสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวจ้า